สวัสดีครับ มาพบกันยามเช้าของวันนี้นะครับ ก็มาชมบรรยากาศ ที่ไร่ที่สวนของพี่กบนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ กำลังให้น้ำทุเรียนนะฮะ ต้นนี้คือ ชะนีนะฮะ ชะนีนะครับ แล้วก็พี่กบก็ใช้ หัวเหวี่ยงแบบแบบนี้นะฮะ ทางเดียวนะครับ แต่ก็มีบางหัวเนี่ยมันก็จะมีแบบ ชอบตันเหมือนกันนะครับ เนี่ย แต่เราก็เดี๋ยวปิด เคาะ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 หน่อย นะ หัวเหวี่ยงเป็นแบบนี้ นะฮะ เอ่อ เขาเรียกว่าหัว หัว หัวน้ำนะฮะ หัวน้ำ อันนี้เขาเรียกหัวน้ำ อ่ะ อันนี้มันสามารถหมุนได้นะ หมุนได้ ปรับทิศทางได้ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นชะนี ก็ปลูกชะนีต้นเดียวนะครับ นี่ก็เริ่มแตกใบอ่อน นะ แตกยอดมาแล้ว โอเคเลยนะ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกบชายน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นล็อกของชะนี มีหมอนทองบ้าง มาดูตรงนี้บ้างนะครับ นี่เหมือนกัน มันก็จะมีปัญหาแบบนี้ ไม่กระจาย เดี๋ยวเราลองถอดออก อ่า มันก็จะเป็นอันนี้หัวแดง อ่ะ ลองเปิดใหม่ โอเค ก็ต้องดูนะฮะ ต้องดูหัวน้ำนะครับ อันนี้คือหมอนทองนะครับ ก็กำลัง แตกยอดอยู่นะฮะ ปลูกหมอนทองปลูกชะนีไม่เยอะนะครับ อ่า ก็หัวน้ำเป็นแบบนี้นะครับ ล็อกที่ ใส่หัวน้ำเนี่ยฮะ ก็ มี เจ็ด เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต้นนะครับ ใช้หัวน้ำแบบ แบบ สปริงเกอร์แบบนี้นะครับ เป็นหัวน้ำทิศทางเดียวนะฮะ พุ่งใส่ อ่า สองข้างนะฮะ ซ้ายขวานะ ก็พุ่งใส่ต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เอากิ่งกระโดงนะครับ มาปลูก อ่า เป็นหมอนทองนะฮะ ก็อยู่บนโคกนะฮะ ก็มีเอาคุณนาย คุณนายแหวนเพชรนะครับ มาปลูกด้วยนะครับ มาดูทางนี้บ้าง ถ้ามีแดดนิดนึงนะ โอ้โห เขาจะออกดอกสวยมากเลย อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็โอเค นะ น้ำจะแรงมากเลยนะที่นี่นะครับ น้ำแรง อ่ะ ทีนี้ผม พามาดูตรงนี้นะครับ อ่า ล็อกนี้นะฮะ ยี่สิบเอ็ดต้นนะ ก็ใช้หัว หัวน้ำแบบ แบบนี้ที่เห็นนะครับ อ่า มาดูล็อกต่อไปนะ พี่กบก็ ใช้หัวน้ำอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์ครับ นี่นะฮะ อันนี้เพิ่งลงนะฮะ ล็อกนี้อีก ยี่สิบแปดต้นนะครับ อ่าล็อกนี้ยี่สิบแปดต้นเจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะครับ ก็แปลงนี้ไปกบปลูกน้ำดำโออิชินะครับ นะก็นี่ฮะ ใช้มินิสปริงเกอร์แล้วก็ใช้ท่อ พี อี นะ มาแบบนี้นะครับ ยี่สิบแปดต้น อืมนี่ฮะ อันนี้หัวแดงออกส้มๆนะฮะลักษณะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เนี่ยลักษณะของ ของหัวเขาเป็นแบบนี้ นะเขาก็ กระจายน้ำได้ได้ดีด้วยนะครับเหวี่ยงน้ำได้ดี แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับในการให้น้ำอาจจะช้ากว่าเมื่อ อ่าสักครู่นี้นี่เราเห็นตัวอย่างนะครับ อ่า เดี๋ยวแต่ผมใช้หลายหัวนะหลายแบบนะในแปลงในล็อกนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ามันก็จะมี ปัญหาแบบนี้บ้างนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะไม่ เราก็ต้องขยับอ่านะขยับ ก็ นะฮะ เป็นสาย พี อี หกหุนธรรมดาเลย พี อี นะครับ อ่าไปดู ผมลองใช้หัว หัวสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้ นี่ อันนี้หัวสีน้ำเงินนะครับ ก็กระจายได้ในระดับหนึ่ง นะฮะ ก็พอสมควรนะอาจจะไม่ได้เปิดน้ำแรงนะครับ อ่าอันนี้หัวสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็น้ำดำโออิชินะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู หัวอื่นๆนะครับ อันนี้หัวสีเขียวนะครับอ่าคนละยี่ห้อกันนะฮะ ลองเอามาใช้ดู หัวนี้จะเป็นไง จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ หัวสีเขียวนี้ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูว่า มันจะเกิดจากการที่เราหลีน้ำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดู หัวน้ำมันนี่สปริงเกอร์มันก็จะชอบ มีปัญหาแบบนี้นะครับนี่ นะครับ มันเหวี่ยงแบบนี้มันไม่หมุนนะเราก็ต้องมาปรับอ่ามาจับมาช่วยมันบ้างนะครับ ก็โอเคอันนี้หัวเหวี่ยงสีเขียวนะครับ อ่ามินิสปริงเกอร์สีเขียว ใช้ท่อ พี อี นะครับหกหุน ก็แถวนี้มีอยู่สี่สี่หลุมมาสี่โคกนะฮะก็โคกละสองก็เป็นแปด แปดหัวนะครับ นะสี่โคกนะโคกละสองนะใช้โคกละสองก็พอนะครับ ก็เป็นแปดหัว แปดหัวเหวี่ยงนะครับ จุดอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า หัวสีเขียวจะเป็นลักษณะแบบน้ำมันมันเป็นแบบนี้ฮะ น้ำมันเป็นเนี่ย หัวสีน้ำเงิน อันนี้หัวสีน้ำเงินนะครับ ทดลองดู อ๋อ โอเคนะครับก็ได้น้ำอยู่นะครับ แต่สังเกตดูฝั่งนู้นจะเห็นน้ำละอองน้ำนะฝอยเยอะมากเลยที่เป็นหัวหัวเดิมที่เราใช้นะครับแต่เป็นหัวมินิสปริงเกอร์จะมองไม่ค่อยเห็นน้ำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขา เขากระจายน้ำได้ได้กว้างนะครับ อ่ะทีนี้มาดู อ่า ตอนนี้ยังไม่ ไม่กบนะครับฝังท่อไว้นะครับ แล้วก็พี่กบก็ทำยังไง ก็เนี่ยเดินท่อมาแบบนี้ นะครับ ใช้สี่หุน อันนี้สี่หุนนะครับแล้วก็ต่อสามทางมาออก อ่าอันนี้ไม่ใช่สี่หุนอันนี้สองนิ้วสองนิ้วก็มาออกสี่หุนนะครับออกสี่หุน ก็ยกโคกขึ้นเนาะก็เลยทำสองชั้นนะครับชั้นที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ยกอีกชั้นที่สองนะครับ ก็เป็นแบบนี้แล้วก็มาต่อ อ่าสี่หุนมาแล้วก็มาสวม ท่อ หกหุนนะครับ มาสวมห่อท่อหกหุนนะฮะก็ ต่อมินิสปริงเกอร์ซึ่งมีแถวเนี้ยมีสี่สี่โคกก็คือ ใช้โคกละสอง สอง สองหัวนะครับ ก็เป็น ก็เป็นแปดหัวนะครับใน ในแถวหนึ่งนะครับเนี่ยน้ำก็ แรงเสมอกันทุกต้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะความแรงของน้ำเนี่ย เสมอกันทุกต้นเลยไม่ใช่ว่า หัวแรกจะแรงกว่านะครับ เนี่ยหัวนี้ก็ ก็แรงนะครับ เนี่ย ต้นทุเรียนก็ได้ได้ต้นได้น้ำอยู่นะครับ อ่าน้ำดำมวยฉีของพี่กบนะครับ แปลงนี้นะครับก็เริ่มมีแตกยอดแล้วครับ เนี่ย เนี่ยเริ่มแตกยอดแล้ว แตกยอดสวยแล้วนะครับพี่กบใช้ต้นไม่ใหญ่มากนะครับต้นเล็กๆนะครับ เออนี่ฮะคือ การปลูกของพี่กบเองนะครับเดี๋ยวไปดูนะ ดูการต่อน้ำ เมื่อสักครู่นี้นะฮะยังคุยไม่จบ แถวนี้มีทั้งหมดเจ็ดแถวนะครับ เจ็ดแถว แถวละแปดหัว แล้วก็แถวละสี่สี่โคกนะครับ ก็ ก็เป็นแบบนี้นะครับพี่กบก็จะมีการปลูก พวก คุณนายแหวนเพชร ประดับไว้ในแปลงนะครับ นี่ฮะ เพิ่งเดินน้ำได้ ไม่กี่วันนะครับ เออไม่กี่วัน นะเดินน้ำมาจากตรงนี้นะครับ เออ ต้นเขา ก็โอเคนะฮะขึ้นดี ขึ้นดีมากๆเลย นะครับ เนี่ยขึ้นดีมาก เนี่ยแตกยอดดีมากเลย อันนี้น้ำดำนะน้ำดำโมชิ ปลูกล็อกนี้นะครับน้ำดำก็มียี่สิบแปดต้นนะครับ อ๋อไม่ถึงยี่สิบแปดสิยี่สิบหกต้นแล้วมีสองต้นเป็น เป็นเขาเรียกว่าพวงมณีนะครับปลูกพวงมณีไว้สองต้น นะ นี่ครับ นี่ อันนี้หัวส้มนะครับเป็นหัวส้มอันนี้แรงมากเลยนะครับ ผมรีน้ำนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยรีน้ำนิดหนึ่งนะครับแต่เขาก็ยังแรงดีนะฮะอันนี้น่าจะอัตราการกินน้ำมากกว่า กว่าหัวเขียวนะครับ อ่ะ ลอง ลองปรับน้ำขึ้นนะครับ นะเขาก็กระจายทั่วเลยนะทั่วโคกเลย โคกนี้ก็ใช้สองเที่ยวนะฮะสองเที่ยวรถ นะโคกละสองเที่ยวรถนะครับ อ่ะ ก็สามารถปิดนะครับเรามี วาล์วปิดเราปิดได้นะครับ ปิดก็ นะครับแบบนี้ สถานการณ์ การ ใช้นะฮะการใช้การต่อ ต่อน้ำแบบนี้ครับต่อท่อน้ำแบบนี้ผมว่ามันประหยัดมากนะครับ ประหยัดมากๆเลยนะครับพี่กบขอขอเขาเรียกว่าแชร์แบ่งปันนะประสบการณ์ ซึ่งเราใช้แค่ท่อเมนนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์แค่ช่วงนี้นะครับ นะฮะที่ต่อเนี่ยพวกข้องอแค่ประมาณนี้เองนอกนั้นใช้ พี อี นะครับ พี อี ก็ทำง่ายเลยนะเดินไปนะฮะแล้วก็ใช้ มินิสปริงเกอร์เสียบนะครับ ก็ เขามีขายแบบสำเร็จแล้วเป็นเซตแล้วหรือเราไปซื้อเป็นเป็นถุงแล้วก็มาแกะแล้วก็มาต่อประกอบก็ได้นะครับ ก็ ติดต่อนะจริงๆนะตรงนี้มินิมินิสปริงเกอร์บางที่อาจจะไม่มีจำหน่ายนะครับ ก็อาจจะ เอางี้แล้วกันนะครับพี่กบเป็นคนกลางนะก็ใครอยากจะสั่งนะครับให้จัดให้กี่หัวกี่หัวแล้วก็อะไรเงี้ยเดี๋ยวส่งให้ได้นะครับ นะจริงๆแล้วนะลองลองดูจะเลือกแบบไหนยังไง นะครับ คือพี่กบเองก็ทำการตลาดอยู่แล้วเนาะ ก็มาแนะนำว่าการใช้งบประมาณนะ ประหยัดมากนะการใช้หัวมินิสปริงเกอร์แล้วก็น้ำก็อัตราการกินน้ำก็ ก็ไม่สิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เวลาในการรดนะมากนิดหนึ่ง แต่ว่าโอ้โหมันทำง่ายครับ การทำงานมันง่ายแล้วมันสะดวกนะมันประหยัดนะครับ ใช้เงินน้อยครับ เนี่ยตรงนี้ผมต้องฝังนะ ไม่ฝังก็ได้วางท่อเมนนี่วางไว้ข้างเดียวไปเลยนะวางแนวเดียวไปเลยก็ได้ หรือจะฝังก็ได้ แต่ประกบฝังเพราะว่าพื้นที่ ล็อกนี้จะไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะเผื่อ การใช้ประโยชน์จะได้ไม่กระทบ ถึงท่อท่อเมนตรงนี้นะครับ การ ที่เราใช้หัวน้ำแบบนี้นะฮะ มันกินน้ำ ไม่ไม่เปลืองนะครับอ่ามาดูตรงนี้นะ คือเรา เนี่ยมันก็ทั่วมันก็โอเคแล้วครับต้นไม้ได้น้ำ เพียงพอแล้วครับแต่จริงๆเมื่อวานมีฝนตกด้วยนะแต่อันนี้คืออยากทดลองนะเปิดระบบน้ำถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ นี่ฮะน้ำดำเนี่ยโอ้โหใบ นะกำลังงามกำลังขึ้นมางามมากๆเลย นี่ฮะ คือ มันก็ พอมาทำเองนะ ผมว่ามันมันสะดวกมันง่ายมันประหยัดนะประหยัดเงินนะครับ นะผมว่าก็แล้วแต่ว่านะ บางทียิ่งเราใช้เงินงบประมาณเรียกว่าพื้นที่เราเยอะฮะใช้ต้นทุนในการ วางระบบน้ำเนี่ยโหมันมันเยอะมากๆนะครับเนี่ยอย่างอย่างที่เราเห็นตรงนี้ฮะ โอ้โหเนี่ย อ่ะอันนี้ น้ำมันก็เริ่มเกินความจำเป็นแล้วครับเพราะว่ามันกินน้ำเยอะนะครับยิ่งถ้าตรงไหนนะมี ปัญหาเรื่องน้ำไม่เพียงพอนะถ้าใช้หัวน้ำ แบบนี้นะมันมันไวนะมันให้น้ำทุเรียนได้ไวนะฮะใช้เวลาไม่นานแต่ว่ามันก็แป๊บเดียวบางทีถ้าเจอหน้าแล้งอะไรต่างๆแป๊บเดียวมันก็แห้งไปกับอากาศ ซึมลงดินได้ไวไปนะครับ มันก็ ก็ค่อนข้างที่จะบางครั้งเนี่ย อาจจะจะทำให้เราประหยัดเวลานะฮะในการรดน้ำก็จริงแต่ว่า แต่ว่ามันก็สิ้นเปลืองเรื่องของต้นทุนนะครับแล้วก็สิ้นเปลืองของน้ำนะ อันนี้นะในส่วนล็อกนี้นะครับนี่ดูสิอัตราการเปิดเดี๋ยวผมจะผมจะปิดปิดหัวหัวนี้นะครับ นะครับ ผมก็ นะครับก็ ทำไว้หัวปิดหลายหลายหลายล็อกอยู่นะครับ อ่านี่อ่าปิดแล้วตรงนี้ มันก็ส่งแรงดันมาทางนี้เยอะขึ้นนะครับ อันนี้แรงดันนี้ก็จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ไปหลีเอานะครับ ไปหลีเอาหัวนี้หลีเอาที่ ที่เมนที่นั่นนะครับหลีได้แต่ตอนนี้แรงดันก็จะเยอะขึ้นเลย นะครับ นี่ฮะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่ไร่นะของพี่กบไร่วิมลเพ็งนะครับ ก็ ทำสวนทุเรียนไปนะฮะ ศึกษาไปด้วยนะครับ แล้วก็จะตั้งใจนะฮะคือทำไม่ไม่เยอะที่มันไม่เยอะอะก็สามารถที่จะทำเองดูแลเองนะไว้ยาม เกษียณนะครับ ไว้ทำ ใช้แรงงานแบบ ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อันนี้พี่กบก็วางน้ำวางท่อน้ำมาถึงนี่นะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศนะที่ไร่ วันนี้นะครับก็เพิ่งปลูกทุเรียนได้ประมาณสัก สองอาทิตย์นะฮะ สองสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนั้นที่ยังไม่วางระบบน้ำเนี่ยก็ตักน้ำลดนะครับ ก็เนื้อที่มันไม่เยอะทุเรียนมัน แค่ไม่กี่ต้นนะครับก็เลย ทดลองทำนะครับ วันนี้ก็ ลงคลิปไว้แบ่งปันนะครับว่าการใช้หัวน้ำ แบบมินิสปริงเกอร์นะครับ มันมันดีอย่างไรนะครับประหยัดอย่างไรนะครับ ส่วนคนที่เขามีทุนก็ใช้แบบเดิมก็โอเคนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ต้องการเรียกว่าประหยัดงบประมาณผมว่า ใช้ได้นะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ให้เห็นก็คือสวนเฮโรดเนี่ยสามารถเก็บผลมาแล้วสามปีนะครับผลผลิตก็ไม่ได้ด้อยเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การจัดการด้วยมินิสปริงเกอร์เนี่ย ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ มัน สามารถจะส่งได้นะนะหัวพวกนี้นะครับต้องการให้พี่กบจัดส่งหรือ อ นะครับอยากจะใช้ก็ปรึกษาได้นะแนวทางต่างๆอุปกรณ์ต่างๆพี่กบจัดส่งให้ได้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ